คำเตือนเกมนี้มีเนื้อหารุนแรงเนื้อหา ลามกและก็ เนื้อหาล่อแหลม เหลืองอีกแล้วสินะคลิปกูก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบเกมแนวนี้หรือว่าอายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับผมเชิญเกมที่2ฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่3เกมฟรีนะครับผมซึ่งเกมแรกในวันนี้ก็คือ terato tamer ฮะซึ่งเป็นเกมจับโปเกมอน แต่จับแบบพิสดารนิดนึงเอาล่ะมาเข้าเกมแล้วกันครับผมแปลขนาดไหนเดี๋ยวก็ได้เห็นเองแหละอันนี้หมาป่าบุกเข้าบ้านมานะ โอ้หน้าผมบัง ไว้ช่วยด้วยปีศาจ จำยอมกำลาบให้ความเกรี้ยวกราดของพระจันทร์สีแดงซะเถิดนางผู้หญิงเลือดของแกจะถูกบูชายันเพื่อเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ โอ้ไม่เลือดสาวๆสดๆของฉันฉันต้องการเลือดนั้นในร่างกายคือหลายคนถามว่าทำไมตัวละครเป็นผู้หญิงแต่ผมให้เสียงโทนผู้ชายฮะก็ เดี๋ยวผมโดนค้อนฟาด <coughs> โอเคเตรียมตัวตายไอ้มนุษย์โอ้ไม่ฉันจะทำยังไงดีมันคงดีกว่าที่เยอะถ้าเกิดฉันมีผู้ชายหรือว่าผู้หญิงใจกล้ามาช่วยฉันก่อนที่เจ้าสัตว์ประหลาดนี่จะปู้ยีปู้ยำฉันจะดีมากเลยแต่เสียดายแถวนี้ไม่มีสักคนเลย ฮะ อะไรนะ โอ้เสียใจจังเลยไม่มีใครอยู่แถวนี้มาคอยช่วยฉันได้เลยนั่นหมายความว่าฉันคงจะต้องยอมกำลาบให้สัตว์ประหลาดตัวนี้แล้วสินะ คุณผู้หญิงอย่าทำให้มันแปลกได้เปล่า กูทำให้แปลกเหรอ ช่างมันเตรียมตัวตาย <laughs> สเตฟานีปะทะโบนวูฟและ option แรกเลยก็คือ หว่านเสน่ห์ให้มัน ก็สำหรับใครไม่ get ฮะผมว่าอีนี่ชอบสัตว์ประหลาดเอาละ ยั่วละกัน คลิปเหลือ ป้องกันหรือว่าหลบดีหลบละกัน มันเป็นหมาป่าแข็งแกร่งผมคงกันไม่ได้หรอกโอ้โหแต่โดนอัด5 damage เลือดกูมีอยู่10อีหอยหลอด ได้โปรดอย่าทำอะไรกูให้กูยุวานเสน่ห์ให้มึงอีก เอาล่ะ 100% ละนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย หวานเสน่ห์นะ ขอบอกเลยว่ามันทำกูเสียสมาธิหมดใช่แล้วนั่นแหละที่กูต้องการเฮ้ยเยี่ยมเลยทีนี้ตอนนี้กูฆ่าหล่อนไม่ลงละตอนนี้กูทั้งหิวแล้วก็ เกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละแต่ไม่มีฉากกราฟิกอะไรขนาดนั้นค่ะเอาล่ะตอนนี้มี2ตัวเลือกฮะระหว่างตัวเลือกแรกว่าเสียดายจังกับอีกตัวเลือกหนึ่ง ฉันมีบางอย่างที่แกได้กินได้นะนี่อย่าบอกนะว่าเธอชวนฉันที่จะ ใช่ นี่เธอชอบสัตว์ประหลาดอย่างนั้นเหรอ ใช่ โอเคตกลงมาเริ่มเลย โอเคเอาละเจอตัวใหม่ละ Well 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 ดูซิเรามีอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เนื้อมนุษย์สดๆอย่างนั้นเหรอ ขอชิมละนะ สเตฟานนี่กับโบนวูฟเจอกับซักคูบัส ซักคูบัสด้วยเอาละหวานเสน่ห์เรื่อยๆฮะซักคูบัสกับซักคูบัสเถอะวะ โอ้ my แทงไม่โดนหรอกแค่มีโง่หล่อนนะ หวานเสน่ห์ใส่มันซักคูบัสก็ไม่รอดหรอก อ๋อ <laughs> มาป้า6 6 6 6โอ้โหทำไมมันเก่งแท้ซักคูบัสทำไมกูหวานเสน่ห์ไม่เข้าเลยวะฮะ อู้หลบได้ไหม หมาป่าลูกพ่อแตกอีหอย แล้วอย่างน้อยกูก็ได้ตัวซักคูบัสแล้ว นั่นดูท่าทางจะหนักมากเลยให้ฉันช่วยถือหรือเปล่า คิดไม่ออกเลยจริงๆว่าช่วยถืออะไร นี่เดี๋ยวก่อน นี่เธอจีบฉันอย่างนั้นเหรอ นั่นมันหน้าที่ข้าหล่อนคิดยังไงถึงทำอย่างนั้นเนี่ย แย่หน่อยนะที่หล่อนแพ้ฉันเรื่องหวานเสน่ห์เนี่ย เอาจริงดิถ้าเกิดเธอคิดจะจีบฉันอย่างน้อยก็ขอให้แบบคำพูดมีคารมดีกว่านั้นสักนิดหนึ่งได้ไหมโอ้อย่าท้ามันเลยนางซักคูบาสเดี๋ยวคลิปกูจะเหลืองเข้าไปใหญ่คุณเจ็บหรือเปล่าตอนตกลงมาจากสวรรค์เดะเชยเก่าร่างกายของคุณ 70% เป็นน้ำแล้วตอนนี้กูก็กระหายมากอันนี้ใหม่ก็จริงฮะแต่โคตรจืดเลย Do you have room <laughs> มีที่ว่างเหลือพอสำหรับลิ้นอีกอันหนึ่งในปากมึงหรือเปล่า <laughs> โอเค อันล่าสุดนั้นใช้ได้เลยแฮะขอบใจที่ชมฉันมีเขียนไว้อีกเพียบเลยแหละ รู้อะไรหรือเปล่าไม่แน่ฉันอาจจะไม่พยายามกลืนกินเธอแล้วก็ได้ แต่เธอยังสามารถกลืนฉันได้อีกนะถ้าเกิดเธอรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร <laughs> อย่างนั้นเหรอมาดูกันซิว่ามีอะไรในเมนูมั่ง โอเคไอ้นี่เป็นการโง่ๆฮะนางนี่น่าจะลามกอะไรมันไม่ได้หรอก
เจ้ามนุษย์ เจ้าจะถูกคัดออกจากโลกใบนี้
สเตฟานีซักคูบัสแล้วก็ The Void ความว่างเปล่าคือ กูจะโปรยเสน่ห์ให้ความว่างเปล่ายังไงเนี่ยเอากระดาษให้มันเหรอ อาวานเสน่ห์ <laughs> ความว่างเปล่า เสียง เอ็งเป็นความว่างเปล่าทำไมเอ็งทำเสียงอย่างนั้นได้วะเพื่อนฮะ บอกไว้ซักบัตบอกไว้ อ๋อ เอาละซักบัตหนาๆไว้นะลูก Yes easy
หยุดดิ้นไปมาซะเถอะ
แน่จริงทำให้ฉันหยุดสิ
อย่าพยายามขัดขืนชะตากรรมเจ้ามนุษย์
กูขัดขืนอย่างนั้นเหรอแสดงว่ากูเป็นคนไม่ดีสินะมาเลยลงโทษกูเลย <laughs> ลงโทษกูเลยอ่ะนางนี่สุดยอดเลยว่ะ
มอบเลือดของเจ้ามาแล้วเป็นหนึ่งกับความว่างเปล่า
ไม่แน่ใจเท่าไหร่สำหรับเลือดนะแต่ฉันมีของเหลวอย่างอื่นที่มอบให้ได้อ่ะอีนี่สุดๆเลย
ได้โปรดอย่าทำให้นี่แปลกไปกว่านี้
<laughs> ความว่างเปล่ายังทนอีนี่ไม่ได้เลย <laughs> โอเคมีอยู่3ตัวเลือกฮะอันแรกโอเคโทษทีสำหรับเรื่องนั้นอันที่สองทำไมไม่ลองใช้พวก tentacle นั่น <laughs> อันที่สามนบ มีคำตอบเดียวเลยที่ทำให้เราผ่านไปได้อะ
ใช้ tentacle เพื่ออะไรล่ะ
มองเห็นได้ชัดเจนเลยว่าร่างกายนายไม่เหมาะแก่การต่อสู้ให้ฉันจินตนาการนะร่างกายนายเหมาะแก่การ ทำให้คนอื่น มีความสุข มากกว่ามอบความเจ็บปวด Yes คือนั่นคือความว่างเปล่าหนึ่งใน entity ที่มีเยอะที่สุดในจักรวาลแล้วก็ลึกลับที่สุดในจักรวาลแต่หลอนดันไปฮอนี่ใส่มันอีนี่สุดๆเลยว่ะ
เดี๋ยวลองโชว์ตัวอย่างได้หรือเปล่า
อ๋อได้สิเดี๋ยวฉันโชว์ตัวอย่างให้เข้ามาใกล้ๆสิ <laughs> ผมขอตัวหน้าตัวสุดท้ายได้ไหม <laughs> โอ้มีสีแขนด้วยได้โปรด please หนีไป หนีไปคุณจอเวทหนีไปเจ้ามนุษย์เตรียมตัวถูกสังหาร เผ่าพันธุ์ของเจ้าไม่มีทางสู้เวทมนต์ที่เหนือกว่าของข้าได้ มันสู้คุณผู้หญิงไม่ได้ก็จริงแต่มันโคตรหื่นเลยนะคุณผู้หญิงหนีไป โอ้อีนี่ตีคู่เลยว่ะนางนี่โหดนะเนี่ย ต้องบล็อกอย่างเดียวแล้วแหละไม่งั้นแตก โชคดีตัวหลักเราเลือด10ส่วนนางไว้นั้นเลือดแค่6แต่ไม่เป็นไรหรอก ถึงเลือดนางจะน้อยแต่เราน่าจะทำอย่างอื่นกับมันได้อยู่โอเค บล็อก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 ให้หมด เอาไว้ กูยังใช้ประโยชน์ไม่เสร็จเลยแม่มเอ้ย โอเคนางแพ้วิธีจีบของผมอย่างแรงเลยฮะเจ้ามนุษย์ทำไมเจ้าถึงทำท่าอย่างนั้นทำท่ายังไงนี่อย่าบอกนะว่าตอนที่เราพยายามจะหลบเวทของนางคือ ตัวกูทำท่าแปลกๆเนี่ย <laughs> นางยิง fireball มาข้างหน้าใช่ไหมเอี้ยวหลบ <laughs> อีนี่แม้กระทั่งหลบเวทมันยังหว่านเสน่ห์ใส่เขาอ่ะมึงจะ twerk หลบ fireball ไม่ได้คุณผู้หญิง ที่ฉันทำท่าเมื่อกี้เพราะฉันไล่เวทอยู่ มันคือเวทมนต์แบบไหนกันอย่างนั้นเหรอทำไมฉันถึงไม่รู้จักท่าทางอย่างนั้นเลย เวทมนต์นั้นชื่อว่านี่แกลองดูตูดกู <laughs> twerk จริงด้วย ปล่อยเวทฮะ สุดยอดเลยว่ะนางนี่ อะไรกันนั่นเป็นชื่อที่แปลกมากสำหรับเว นี่เธอพยายามจะบานเสน่ห์ใส่ฉันอย่างนั้นเหรอช่างน่าขันสิ้นดีฉันไม่มีทางหลงกลท่ายั่วยวนของเธอหรอก ถ้าเธออยากจะให้ฉันถอดกางเกงนี่อย่างน้อยเธอก็ต้องรู้เวทมนต์สักนิดหนึ่งแหละ โอเคกูไล่เวทแล้วคุณผู้หญิงรีบทำให้มันจบๆกูจะได้ย้ายไปอีกเกมหนึ่งสักทีเพราะตอนนี้กูรู้สึกแบบไม่สบายใจอย่างแรงแล้วรู้สึกเหมือนกับ YouTube มองอยู่ตลอดเวลาเลยตอนนี้ถูกต้องแล้วความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันเรียกว่าเซ็กซี่ เป็นไงไล่เวทอีกทีละเซ็กซี่พอหรือยังถ้าเกิดยัง เซ็กซี่พอหรือยังคุณแม่สาวนี่ Ophtus Falcon เลยนะบอกไว้ก่อนโอ้นั่นแหละที่ฉันเรียกว่าเซ็กซี่ล่ะ Ophtus Falcon ฮะกันแสงอย่างเท่แถมช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช้โค้ด KarosPPM ลด100และมีสิทธิ์ลุ้น PS5 ด้วยลิงก์อยู่ในคำอธิบายด้านล่างเอาล่ะมาต่อ ทีนี้คุณลองไล่เวทที่ทำให้เสื้อผ้าของฉันหายไปดูสิ แล้วเราจะได้เห็นกันว่าฉันสามารถทำอะไรได้มั่ง นางนี่สุดๆเลยเว้ยละเกมนี้ยิ่งเล่นยิ่งแปลกไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวผมให้ทุกท่านไปหาเองละกันเดี๋ยวขอลองเล่นสายแบบใช้ความรุนแรงดูละกันฮะเราจะไม่จีบใครสักนิดหนึ่งละก็รอบนี้เราจะใช้กำลังในการแก้ปัญหาฮะพอกันทีกับวิธีแบบอีเนี่ยละ เอา ไม่ผมใช้ความรุนแรงกับมันไม่ได้ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีคู่หูเราไม่สามารถตีใครได้เนี่ย ผมว่าน่าจะอย่างนั้นแน่เลย อีหอยหลอดถ้าเพื่อนรีบกำลาบเถอะ please เป็นพวกกูซะ นั่นแหละสำเร็จฮะ โอเคต่อไปจะได้ลองแบบโจมตีจริงๆละ เอาล่ะ ตีมันบนวุบ ใช้ท่าสแคต นั่น เอาล่ะมาครั้งสุดท้าย แตก เอาถ้าเกิดแตกก็คือตายเลยเหรอ น่าเบื่อโอ้แตกคือตายเลยฮะเอาล่ะก็เดี๋ยวผมผ่อนไว้เท่านี้ก่อนละกันครับผมสำหรับเกมนี้ฮะผมใจแป้วเหลือเกินครับผมสำหรับชะตากรรมของวิดีโอคลิปนี้ของผมครับผมโอเค เกมต่อไปเกมที่2ในวันนี้นะครับผมก็คือ romut ฮะหรือว่าถ้าเกิดแปลกลับหลังก็คือ tumor เนื้องอกฮะซึ่งนั่นบอกได้ชัดเจนเลยครับผมว่าศัตรูของเราก็น่าจะเป็นเนื้องอกนั่นแหละฮะเอาล่ะเริ่มเลยฮะ ทำลายมันทั้งหมด 0/5 มีของอยู่5อย่างหรือว่ามีเนื้องอกอยู่5อันที่ผมต้องทำลายสินะ โอเคฮะแต่ว่าเกมนี้แบบเคลื่อนที่แปลกเป็นบ้าเลย ทำไมไฟฉายเลื่อนก่อนที่หน้าผมจะเลื่อนวะเนี่ยสวัสดีครับ มีใครอยู่ในที่เดินแคบๆนี่หรือเปล่า มีเนื้องอกที่ไหนหรือเปล่าจะไม่มีใครอยู่จริงอ่ะ กูรู้นะว่ามีเนื้องอกอยู่อันหนึ่งอยู่ข้างบนนั่นแหละอย่ามาหลอกกูหอยหลอดกูเล่นเกมผีมาเป็นร้อยเกม ในบางครั้งคุณก็ต้องดำดิ่งลึกลงไปในความมืดเพื่อที่จะออกจากลูปที่ผิดตาย โอเค ปิดอ๋อนี่เองที่มันหมายความว่าอย่างนั้น ก็คือปิดไฟเพื่อออกจากลูปสินะ แล้วเมื่อไหร่กูจะเจอเนื้องอกกูรอเจอเนื้องอกอยู่เนี่ย มาได้เวลากำจัดเนื้องอกแล้วคืนนี้หมอโปกจะคืนชีพอีกครั้งได้เวลาผ่าตัด ไฟกระพริบทำหอยอะไรตอนนี้ อย่านะถ้าไฟกระพริบนั่นหมายความว่า jump scare อยู่ไม่ไกลละ กูได้กลิ่น jump scare เฮ้ย ฮัลโหล นึกว่าใครมาเคาะประตูห้องจริงๆแป๊บหนึ่งนะ โอเค เสียงในเกมฮะ ไอเกมชั่วโอเคเอาล่ะเดินเดี๋ยวทางที่ไฟมันกระพริบคือทางเดิมเราต้องเดินไปต่อฮะโอ้น่ากลัวกว่า jump scare อีกเมื่อกี้แม่ม นี่ที่น่าเงื้องอกที่เขาพูดถึงอ่ะ ในเวลาหมอโปกทำการผ่าตัด เอาล่ะไอเนื้องอกจงแตกสาบสูญและหายไปซะเถิด 1/5ฉันทำอะไรอยู่หล่อนกำลังรักษาคนไข้อยู่อย่ามาถาม หล่อนรู้ตัวว่าหล่อนทำอะไรดี สิ่งที่หล่อนทำมันดีแล้ว เอาเนื้องอกนั้นออกรักษาคนไข้ท่องเอาไว้อ่ะปิด โอ้ยแล้วก็เสียงนี้อีกแล้ว ช่วยหุบปากได้ไหมอย่ากวนประสาทหมอเอี้ยหอยหลอดเดี๋ยวว่าถอดเกือบโรงพยาบาลฟาดสิไอเนื้องอก อุ้ย ผมได้ยินเสียงนก เมื่อกี้ผมนี่ อย่ามาทำประตูหลอกกูไอหอยหลอดห้องกูไม่มีประตูฝั่งซ้าย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนกเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนก สวัสดีเนื้องอกอีกอันเห็นนกอยู่แถวนี้หรือเปล่า It does not make sense มัน ดูไม่สมเหตุสมผลเลย โอ้ยทุกอย่างสมเหตุสมผลหมดละเพื่อนจู่ๆตื่นขึ้นมาก็มาโผล่อยู่ในห้องที่เป็นเขาวงกตแล้วก็มีเนื้องอกให้เองทำลาย ก็ฟังดูเป็นชีวิตปกติของหมอที่ติดอยู่ในวอร์ด <laughs> ผมแซวเล่นผมแซวเล่นโอเคนะ เนี่ยผมได้ยินเสียงนกอยู่ฝั่งนั้นน่ะมันต้องมีทางลัดที่ผมไปหานกนั่นได้แหละ โอ้ไฮ บาย เอา กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> งง โอเคกลับมาห้องนี้แล้วขอเคลียร์ห้องนี้ก่อนแล้วกันเนาะสวัสดีสหายเห็นเนื้องอกอยู่แถวนี้เปล่าเพื่อน ได้โปรดทำเสียงอย่างนั้นเพื่อนกูกลัว นี่ตี 2แล้วไอ้เร็ว กูรู้นะว่ามันจะกระโดดใส่ไม่ก็วิ่งเข้ามาเนี่ย อย่าโอ้ทำไมอารมณ์มันห่างกับเกมเมื่อกี้เยอะเหลือเกินเกมนี้ กูยังตั้งสติไว้อยู่กูยังตั้งสติไว้อยู่โอ้ใครที่ดูในโทรศัพท์ถือว่าโชคดีเนี่ยไม่ได้ใส่หูฟังและเสียงมันกระหน่ำตามทิศทาง ให้ อะไรก่อนผมจะเก็บมันผมขอไปเช็คตรงนั้นก่อนเสียงอะไรร้องวะ หรือว่าไม่มีอะไรฮะ เป็นแค่ไอ้หัวกะโหลกนี่เฉยๆ โอเค เอาหัวกะโหลกนั้นออกโง่ๆแล้วกัน เมื่อกี้ตัวผมถามใช่ไหมว่าเมื่อไหร่มันจะจบ เมื่อเองเก็บเนื้องอกได้ครบ5อันละสหายโอ้โหเอี้ยวผมเกลียดเกมผีฮะ ไม่อยากเชื่อไม่อยากพูดไม่อยากจะบอกว่าผมคิดถึงเกมเมื่อกี้ เกมเมื่อกี้อันตรายต่อคลิปแต่สบายต่อใจกูกว่าเยอะเลย ฮัลโหล คุณเนื้องอกอยู่แถวนี้เปล่ามึงอยู่ฝั่งไหนของเขากดเนี่ยฮะ โอ้หัวมาดีๆหมองอนกูไม่ผายบอกไว้ก่อน นี่ลิฟต์ไปไหนอีกเนี่ย เปิดขึ้นมาต้องเจออะไรแน่เลยผมว่าถ้าเกิดไม่เจอมันก็อยู่ข้างหลังแหละ อ๋อไฮแม่ ลิฟต์หน้าอยู่ดีนะเพื่อน แต่ขอเอาออกแล้วนะ I don't want ฉันไม่ต้องการ มันไม่ใช่ความต้องการของเองเพื่อนมันคือหน้าที่เอาละผมขอเช็คบริเวณนี้รอบๆสักแป๊บหนึ่งละกันก่อนที่ผมจะไปอีก ลูป โอเคกลับมาติดที่นี่ละ อ้าวเดี๋ยวก่อน ลองครับป้างจำสแกนแล้วมาลองเดี๋ยวหมอนซีเคร็ตแลบกูตกเลยอยู่ไหนไอเนื้องอกตอนสุดท้ายอยู่ไหนเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะถ้าแว่นนี่กูพังนะมึงเอ้ย วันนี้เพื่อนมาทำอะไรตรงนี้ฮะ เมื่อกี้ส่งคนมาจำสแกร์กูใช่ไหมเอาล่ะเลิกแหกปากแล้วก็รีบๆโดนตัดได้ละ5/5โอเคก็สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือปิดและเปิดไฟอีกรอบสินะ เอ๊ะ ปิดไฟไม่ได้ละ ไปไหนก็ไม่ได้ละ นี่คือเสียงนกที่เราได้ยินในตอนนั้นหรือไม่ แต่ผมยังไม่ไว้ใจมันฮะผมยังไม่ไว้ใจ ผมยังไว้ใจไม่ได้ jump scare มาแน่นอน จบ ดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอจบจริงอ่ะมันจบง่ายกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลยเกม ตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้จะยาวกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งอะแต่ว่าก็นั่นแหละนะนี่แหละชะตากรรมของ3เกมฟรีฮะเราไม่สามารถเดาได้ถูกเลยว่าเกมมันจะยาวขนาดไหนผ่านจาก trailer ของเกม โอเค เกมต่อไปเกมที่3ในวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า The Complex Found Footage ครับผมก็เป็นเกมแนว Backroom อีกเช่นเคยแหละครับผมเมื่อมาถึงขนาดนี้คงไม่ต้องบอกแล้วแหละว่า Backroom คืออะไรไปลุยเลย อะ หลับแล้วก็ตกมาอยู่ Backroom เลยเว้ย ภาพเหมือนในคลิปที่ดูใน YouTube เลยอ่ะ เค อุ้ยภาพเหมือนคลิปอันนั้นเป๊ะเลย ฮัลโหล ไม่มี interface ไม่มีอะไรแปลกเลยฮะนอกจากภาพแบบโง่แบบนี้จริงๆเว้ย เนียนเหมือน โหแล้วก็เสียงคือแบบสุดยอดมากเลยผมแนะนำให้ทุกคนใส่หูฟังนะครับผม โอ้ เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนผมป่ะ สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด ฮัลโหล อ้าว สงสัยจะหลอนไปเองไหนดูซิ โอเค เหมือนว่าจะเป็นห้องยิมแต่ไม่มีเวทีเหรอ แปลก Danger Chemical Storage ที่เก็บวัตถุเคมี น่าไปซะเหลือเกินเอาล่ะเราไปเยี่ยมดูดีกว่าฮะว่าวัตถุเคมีที่นี่มีอะไรบ้างจะมีสารอันตรายหรือเปล่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือว่าอะไรก็ตามที่ระเบิดได้ ไหนดูหน่อยสิอุ๊ตรงนี้มืด ฮัลโหล ตรงนี้มีอะไรป่ะ โอ้ เข้าช่องได้เว้ย โอ้อาหารแช่แข็งแบบสดๆถ้ามันแช่แข็งแล้วมันจะสดได้ไงวะเพื่อน เฮ้ยอุ้ยเสียงใคร ฮัลโหลเขาไม่ได้ตั้งใจจะขโมยเฟรนช์ฟรายแช่แข็งมึงจริงๆนะเพื่อน คุณมัน ว่าเจ้าของมันอยู่แถวนี้แน่เลยอะไร ในนี้ไม่มีอะไรเพื่อนกูไม่ได้จะมาขโมยของกูรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรเลยมาเช็คให้ ฮัลโหล โอ้เสียงเท้าโคตรดังเลยเกมเป็ดนี่ นี่เป็น backroom ที่ว่างเปล่าเหมือนกับ backroom ที่มันน่าจะเป็นจริงๆที่สุดเลย เวรกรรม โอ้ ลิฟต์ โอเคไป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 ก่อนที่จะมีตัวอะไรสักอย่างวิ่งตามมึง ไปเลยเพื่อนด่วนโอ้โอ้โอ้ yes เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าผม skip อะไรมามั่งครับผมแต่ว่า ร่องรอยเดียวที่ผมเห็นว่ามีตัวอะไรสักอย่างก็คือไอ้ตรงที่มันไหวๆเมื่อกี้แหละตรงกำแพง ฉะนั้นก็ขอขึ้นมาบนลิฟต์นี้เลยแล้วกัน อู้สระว่ายน้ำ เหมือนเชี่ยเลยด้วย กลิ่นคอลีนแสบๆคอ นี่แหละที่ผมรอมานานแล้วคอลีนใน backroom แก้ผ้าเล่นน้ำไปสบายใจเลยเพื่อนไม่ต้องใส่ใจหรอกว่าที่นี่จะมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ในน้ำนั่นมันดึงมึงลงไปเด็ก เชะไปไม่ได้ ถ้างั้นเดินลงน้ำก็ได้ ไหนๆแล้วก็มาอยู่ในบริเวณน้ำแล้ว ถ้านี่เป็นเกม SCP หรือว่าไอ Amnesia ที่ผมจะต้องมาอยู่ในบริเวณที่แบบ มันมีน้ำขังนะกูไม่เอาละ อุ้ยแต่ผมได้ยินเสียงแปลกๆจากฝั่งซ้ายนั่น เดินไปดูแป๊บ ฮัลโหล ปาร์ตี้อะไรอยู่เพื่อน เปิดหมอลำซิ่งให้กูได้เปล่า โอ้โหเดินอย่างช้าเลยอ่ะแล้วก็สรุปยังไม่มีอะไรครับผมฉะนั้นก็ขอขึ้นลิฟต์เลยแล้วกัน ไม่น่ากลับไปตรงนั้นใหม่เลยเสียเวลาเป็นบ้าเลยมุดตรงนั้นฮะแต่อย่างน้อยก็ได้สปูกนิดนึงเรื่องที่แบบเราตกใจเสียงตัวเอง ไปลุย ฮัลโหล สวัสดีครับ โอไฮโอโกไซมัส ผมมาว่ามีใครอยู่อีกฝั่งปะเนี่ยใครมันเคาะวะ จะบอกนะว่าจากนี้ไปถึงจะเริ่มหลอนเนี่ย โอ้นี่นะเป็น backroom จริงๆแล้วสินะ โอเคตามลูกศรไป ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน แน่ ถ้าเกิดไปทางซ้ายจะมีทางให้ไปต่อพอมุดช่องทางซ้ายก็จะเจอที่แช่แข็ง สรุปก็คือวนมาทางเดิมฮะเย็บพอมาทางซ้ายปุ๊บหันทางขวาวิ่งต่อไปก็จะเจอลิฟต์ถ้าเกิดเจอลิฟต์แล้วกลับไปชั้นที่มีน้ำอีกนะแสดงว่ากูวนกลับมาที่เดิมซึ่งนั่นหมายความว่าเกมนี้ไม่มีจุดจบ ห้วย <laughs> ได้โปรดอย่ากลับไปชั้นที่มีน้ำเพราะถ้าเกิดกลับไปชั้นที่มีน้ำนั่นหมายความว่า คลิปนี้ ไม่เหลืออะไรเลยได้โปรดได้โปรดได้โปรดอย่ากลับไปชั้นที่มีน้ำสาธุไปชั้นอื่นไปชั้นอื่นชั้นที่มีสัตว์ประหลาดหรือตัวอะไรก็ได้กระโดด jump scare ทีหนึ่งก็ได้เร็วก็ได้ปิดคลิปแบบสบายใจหน่อย โอ้ ชั้นใหม่ เยี่ยม เหมือนเราออกมาข้างนอกเลยแฮะ นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ไฮ โอ้ดีนะไม่ยอมแพ้เมื่อกี้ โอ้ใกล้ได้ออกจาก backroom แล้วสินะสถานการณ์เป็นอย่างนี้เหมือนกับแบบ SCP อะไรสักอย่างพยายามจะล่ากูเลย โอเคปะทางออกก็น่าจะเป็นตรงสุดทางเดินนั่นแหละฮะ ว่าแล้วเกมนี้มันต้องมีจุดจบสิเราแค่เดินปิดทางเฉยๆตอนแรกใช่ไหม หรือเปล่าหรือว่าตรงนี้เป็นแบบห้องที่ยืนยันว่าเราไปขึ้นลิฟต์ผิดอันมันก็เลยเอาเรากลับมาใส่ตรงนี้คืน เอาละลุ้นลุ้น ลิฟต์แท้ อย่าไป jump scare please เกมนี้มีกี่ด่านเนี่ย ไปเจอลิฟต์อีกอันละ คืออะไรกันเกมนี้แปลกว่ะผมเล่นเกมนี้มาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยผมยังตีความไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> สงสัยจะให้แบบเราสัมผัสประสบการณ์ backroom แบบ 100% ฮะก็คือไม่ได้มีอะไรหรอกนอกจากแบบ เราทำตัวเองคลั่งจากพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็อะไรแปลกๆอย่างเช่นดาวแดงบนหัวนั่นน่ะ แต่มันจะไม่มีจุดจบจริงเหรอมันต้องมีจุดจบแหละเกมอ่ะ ไม่มีอะไรแปลกๆ มีแต่ลิฟต์ ถ้าเล่นเกมนี้จนจบได้ผมจะได้รับลูกกวาดฟรีเปล่า โอ้อ้าวเฮ้ย โอ้โห จบ เหลือเชื่อ กูเลยจะจบได้ Genius Yes ดีนะไม่ยอมแพ้ไปก่อนไอ้ตรงไอ้ประตูสีเหลืองที่มันวนลูปออกมาอีกรอบนี่แหละ ก็ถือว่ามันdelivery ประสบการณ์ใน Backroom ได้แบบเป๊ะเลยฮะ ถ้าเกิดใครชอบ Backroom และอยากรู้ว่าติดอยู่ในนั้นจะเป็นยังไงครับผม เล่นอันนี้ให้จบ แล้วก็สำรวจทุกซอกทุกมุมดูฮะ แต่เอาตามตรงถ้าเกิดทุกคนได้เห็นผมเล่นจนจบแล้ว ทุกคนก็น่าจะไม่ลุ้นแล้วแหละ คือเกมนี้มันน่าจะดีตรงที่ถ้าเกิดเป็นประสบการณ์ในการสัมผัสเกมประเภทที่ครั้งแรกมันน่าจะสนุกกว่าแหละครับผมเอาล่ะแต่ก็นั่นแหละฮะเป็น ทั้งหมดของ The Complex Found Footage นะครับผมแล้วก็นี่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็ทั้งหมดของ 3 เกมฟรีในวันนี้แหละครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีฮะ